ตอนนี้เข้าเขตสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับผม เดี๋ยวแวะปั๊มเติมน้ำมันกันก่อน เอาละครับ กินข้าวกันก่อนนะครับผม นี่ครับ ครับ นี่ครับแกงใต้ ร้าน ครูรัก พร เห็นไหมล่ะ แกงใต้มีหลายอย่างเลย ลอย นี่ของฝากขายด้วยนะครับที่นี่ นี่ ไข่เค็มชัยยา
ไข่เค็มก็มีนะคะ
ครับ
พี่น้อยไว้กับป้าน้อยไหม
กับป้า ใช่ ร้อยไหมวัน หมูหมูเถื่อนครับ หมูเถื่อนครับอ๋อนี่ครับ นี่นะครับหมูเถื่อน หรือหมูป่า
ไม่จ้า ตอนกดแล้วหมู
เด็ดแน่พี่ เนี่ยเดี๋ยวกินเสร็จก็แวะปั๊มต่อนะ
โอ้โหไม่มีเสียง
อืม
อะไรแบบนั้นเลย
อะไร
พี่วาวบอกว่ามาใต้บางทีต้องกินแต่อาหารใต้ของร้อยไหมพี่
ใช่ครับ
ร้อย
แกง
ร้อยอะไรนะร้อยแรง
แกงหมูเถื่อนเนี่ย
ใช่ เถื่อน
หนูจะไปกินก็แรม
นี่พี่เอกส่งรูปมาแล้ว
เดี๋ยวก็ไปรอกันตรงทางเข้าสะพานนะครับทางจะเข้าไป เมืองมโนราชาวพัทลุงยินดีต้อนรับนะครับ แล้วจ้า ตอนนี้นะครับ เราอยู่สะพานเอกชัยแล้วนะครับ สะพานเฉลิมพระเกียรตินะครับ ทางเส้นทางนี้จะไป โผล่ที่อำเภอระโนดนะครับจังหวัดสงขลา ซึ่งสร้างเพื่อให้เดินทางสะดวกขึ้นนะครับ ดูฮะสวยมาก ผมที่แค่ตอนเย็นน่าจะสวยมากเลย เนี่ยมี มีน้องควายด้วย สวยมากเลยครับ นี่ถ้าอากาศเย็นนะสีสวย ผมก็จำไม่ได้นะว่าระยะทางตรงเนี้ยมันกี่กิโลเมตร สายไบเกอร์นะครับชอบมาถ่ายรูปกัน สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ลิวงแล้วนะครับคนค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวไปหาพี่เอก่อน เจอแล้วเจอแล้ว สวยงาม พี่ใหม่ครับวันนี้พี่ทิ้งผมเลยนะ
สวัสดีครับ อ๋อ
บอกว่าแวะปั๊มปุ๊บ
<chuckles>
หายเลยนะฮะ พี่พี่ใหม่รีบไปไหนครับไม่รอกันเลย
อัด อัดรถอะครับ
อ่ะรถใช่ไหมฮะง่วงไงพี่
ครับผม มันง่วง
มันง่วงไงปะ
ครับผม
เลยอัดยาวกี่กิโลนะพี่ที่พี่อัดไป
ประมาณสักสัก
ประมาณ
สามกิโลได้ครับ
สามกิโล
สามสิบ กิโล
สามสิบกิโลนะยาวๆเลย
ครับผมประมาณ ครับผม
ผมตามไปไม่เจอเลยเฮ้ยพี่ใหม่หายไปไหนวะเฮ้ยหรือว่าแวะไหนเรียกผิดหรือเปล่า ที่ไหนได้ไปก่อนแล้วนะครับผมห่างจากปั๊มที่ผมแวะประมาณแปดกิโล
เออ ครับ
อืมสุดนะวันนี้
ครับผม
ครั้งอันนี้ครั้งแรกเลยพี่ที่ที่ลงใต้เนี่ย
ลงใต้จาก
แบบขี่มอเตอร์ไซค์นะ
จากสุราษฎร์มาก็นี่ครับ เพิ่ง เพิ่งเลยสุราษฎร์มาครับ
อ่ะฮะ
ปกติถึงจะแถวสุราษฎร์ครับ
อืมคือสุดแค่ตรงนั้น
ครับผม
ตอนนี้ก็เบตงนะพี่ใต้สุดแดนสยาม
เออเบตงครับ ไปให้สุดครับ ไปให้สุดจุดที่เบตงครับวันนี้
ได้พี่ ใช่พรุ่งนี้เราสุดพี่คอมพิวจุดหมายเรา
เอ่อ อัด อัด อัดมาสองวันเจียดๆแล้วครับ
<laughs> โอเคพี่
ยันมืดยันมืดเช้ายันมืด
พรุ่งนี้ สู้กันต่อ
ครับผม
ก็โอเค
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะไปหานี่ฮะคนในพื้นที่ครับ
ครับสวีดัสสวัสดีตอนเช้านะครับอ๋อ
เฮ้ยไม่เช้าครับ
เช้าเดียว
นะฮะนี่ฮะ
เอาแล้วนะครับมาถึงก็เปิดเลยนะครับ
ลำหาวนะครับนี่ฮะพี่ชายผมเองครับ
ครับสวัสดี
หลวงเอกแววับครับ
แววไหมครับแววไหม
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ครับนี่นะฮะคือจัดการให้ทุกอย่างเลยนะครับวันนี้
หลวงเอกครับ ครับ
เป็นเป็นไงบ้างครับ บรรยากาศ
ก็อ่าอากาศเย็นนะครับที่นี่
แต่งตายเลยล่วง
อ่าบรรยากาศดีนะครับ ก็คืออ่าลีวงนะครับอ่าหรือว่าสวิตเซอร์แลนด์แดนจะนะนะครับ
<laughs> ครับ ครับผม
จังหวัดสงขลายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ผู้มาเยือน นะครับนะมากันแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ เคยพาได้มาก็พากลับไปด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผม ตามไรได้บ้างครับ
พรุ่งนี้พรุ่งพรุ่งพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เราจะ ก้าวไปเที่ยวเบตงกันครับพี่น้องเราจะไปกันเรื่อยๆนะครับรอว่ามีซีซีไม่เกี่ยวนะครับเราจะไปกันเป็นขบวน
ครับผม ที่ที่ไม่ที่ที่ไม่เกี่ยวครับน้ำมันในถังเกี่ยวครับ
อ่า ครับ อ่านะครับต้องต้องโร่กันนะครับต้องค่อยกันนะครับขับรถต่างไกลๆนะครับ
ครับ ครับผม
อ่ากับอย่าตุ้มกัน ครับคนไทยไม่ทิ้งกัน
<laughs> มัน อ่ะลองลองพัก
ครับ นี่จัดเราอ๋อครับสวัสดีครับโอ้
อ่านี่ ชอบเสื้อเสื้อสวยไหมครับเออซื้อ
เสื้อครับสั่งได้ที่เพจเอ่อไบเกอร์สายแบกนะครับไบค์เกอร์
ซื้อซื้อจากไหนครับ อ๋อโอเค
สายแบกครับอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะฮะ
เลย นั่นแน
นี่่นะครับตอนนี้ไฟไม่พอครับเจอมาสองดวงเลยครับ
เออ ได้ได้ข่าวว่าเออไปกินข้าวไก่นะครับบ้านอยู่นี่กินข้าวไก่
ใช่ครับ วันก่อนก็กินข้าวลิงด้วยครับ
อืม
กินข้าวลิง
ชอบกินข้าวลิงนะครับผม น้องผักกันครับนี่นะฮะ
ครับสวัสดีนะฮะสวัสดีนะ
สายทัวริงนะครับ
ข้างหลังเกตนะฮะ
อ่าพี่
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ต้องเพิ่มไปนะวันนี้
ต้อนรับเป็นอย่างดี
ครับต้องเพิ่มเพิ่ม
ยินดีต้อนรับครับ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับน้องนะ
ครับผม
มาทินจะนะบ้านเรา
เพิ่ม
สวิตเซอร์แลนด์จะนะ
ครับผม สวยจริงครับ
มากันเยอะๆนะครับนะ อยากให้มาเที่ยวกัน
แต่แต่ยาวโคมากใช่ไหมครับ
อย่าอย่าเอาคู่มากัน
ครับผมโคโยตี้ได้
อ่าครับผม
ได้ครับเพื่อมีกันคนวะ
อ่า
พี่มา
อ่า
ห่างไกลโควิดนะครับ
นี่นะครับ
ใกล้ชิด
อืม
พี่ฟาร์มพี่ฟาร์มเว
โคโยตี้
โคโยตี้
ป้า
เออพี่ว่านี่ครับมาพี่พามนะครับมาจากนครครับเวสป้าเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะอินเสิร์ตเอาให้ดูตอนตอนเช้ากี่ชั่วโมงครับ
ครับ
จากนคร
หกชั่วโมง
หกชั่วโมงอันนี้คือแบบแวะไปเรื่อยนะครับ
แวะไปเรื่อยครับถ่ายรูปไปเรื่อยครับ
อืมสายชิวนะครับ
ชิวครับ
เวสป้าเนี่ยวิ่งมาประมาณกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสามร้อย
เจ็ดสิบครับเจ็ดสิบครับ
อ๋อเจ็ดสิบสุด
เจ็ดสิบล็อกล็อกล็อกเจ็ดสิบไว้ครับล็อกเจ็ดสิบไว้
สุดแล้ว <laughs> เจอฝนไหมครับ
ไม่เจอครับ
ไม่เจอเลยนะฮะ
ครับผม
เจอแดดทั้งวัน
แดดทั้งวันครับ
<laughs> เปียง
เปรี้ยงเปรี้ยงเลย
<laughs> อ่าได้นะครับเดี๋ยว คืนนี้เราก็นั่งกินกันก่อนนี่นะครับบรรยากาศ กลางคืน วันนี้เรามากัน จากกรุงเทพนะครับหกคันนะครับและพรุ่งนี้อีกสองคันก็คือของพี่ชายผมหลวงเอกแวววับนะครับฝากเพจด้วยนะครับ นี่ครับ ตอนเช้า อากาศเย็นครับเมื่อคืน เย็นมากไม่ต้องห่มผ้า สวยนะครับตอนเช้าเนี่ย หลับสบายไหม ในบ้าน
อะไรอ่ะ กลับก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวแวะปั๊มบางจากก่อนพี่ เดี๋ยวแวะปั๊มก่อนนะ แวะปั๊มข้างข้างหน้าก่อน แวะปั๊มก่อนนะพี่ ครับตอนนี้ก็ออกเดินทางกันนะครับ เดินทางกันไป ยะลานะครับ
ตอนนี้ก็ถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับ ก็เกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่ครับเรามาถึงวัดช้างให้แล้วนะครับ คนค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะรถจะล้มไหมวะเนี่ย นี่ครับไบเกอร์เพียบเลย ตามมาคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไบเกอร์ทั้งนั้นเลย เนี่ยที่เจอแก๊งระหว่างทางทั้งนั้นเลยเนี่ยใช่ไหม จำได้ป่ะแก๊งระหว่างทางอ่ะ
ใช่ครับ นี่มาเจอน้องเราไปช่วยรุด
อ๋อนี่เหรอ
ทักกันอยู่ในเพจ
อืม
เคยซื้อไม่ใช่ซื้อดิมันเล่นเกมแล้วมันส่ง
เขาให้ใส่แมสใช่ไหม
ต้องใส่
แล้วแอมอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่ต้องนี่เรามีผ้านั้นเลยเอาผ้านั้นเลย
อ่า ไบเกอร์เพียบเลยครับ รับในฝัน กินข้าวกันก่อน พ่อสาวข้าวแกง กินข้าวกันก่อนนะครับ มื้อเช้า พร้อมลุยต่อใช่ไหมพี่ว่า กี้นี่ลุ้นมากเลยขับขับกลัวน้ำมันจะหมดหาปูนหาปั๊มอยู่
แต่รถไม่มาเมื่อกี้รถมาไม่ทันได้ถ่าย
จะถ่ายใช่ไหมครับรอรถมาก่อนใช่ไหม มาอีกทีรอบไหนครับ
อยากไปถามนายสถานีอะ
สถานีรถไฟวัดช้างให้ครับ
มันกันรอบหนึ่ง
วางวางแผนการเดินทางก่อนนะครับ
อ่า
ปักปักไว้สองหนอันนี้ปั๊มน้ำมันบนปั๊มน้ำมันอันล่างเขื่อน
อ่า ปั๊มน้ำมันก่อนถึงสะพานเนี่ยมันจะมีปั๊มอยู่
นั่นน่ะ หมด หมดตลอดทาง
เราถึงยะลานะครับยินดีต้อนรับสู่จังหวัดใต้สุดสยามเมืองงามชายแดน ถ่ายถ่ายป้าหน่อยดิ ป้าป้ายังไม่ถ่ายเลยเหรอ ป้า ถ่ายป้าเปล่า อ๋อ ไปเลย โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับผม ยูโร
เส้นทางที่สวยแบบนี้มันคุ้มค่ามากครับกับการที่เราเดินทางกันมาเป็นพันกิโล เพื่อจุดหมายที่เราวางไว้ แล้วมาติดตามกันใน อี พี หน้านะครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ หากชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับผม บ๊ายบาย